สนับสนุนโดย Hilux Revo เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh Breeze Power
น้ำมูลไหลหลัง สองฟ้าฝั่ง อุบลวาริน
ผมจนนะ ผมหาเช้ากินค่ำ ไม่ค่อยมีตังค์ แล้วก็ถ้าจะ อยู่กับผมเราก็ต้องรักกัน แต่ผมบอกว่าผมรักเขามากผมสามารถเลี้ยงดูเขาได้แค่นั้น
มองดูฟ้าเห็นแต่เมฆาบังอายแทบจังบ่อยู่สู้เอ้ยสู้ทางบ้านสั่งมาต้มหลอกกัน
และช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์ครับเชิญพี่ยงก่อนเลยครับเป็นยังไงบ้างครับ
คุณชัยนี่เป็นคนที่มี น้ำเสียงที่ชัดเจนและก็คมชัดมากฟังแล้วรู้สึกประทับใจมากๆคุณสุดยอดมากแล้วก็ชอบในวิธีการคิดของคุณและก็วิธีใช้ชีวิตของคุณก็ขอให้คุณเป็นมีกำลังใจแล้วก็ขอให้ทั้งคู่สู้ๆนะครับพี่นะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ มาที่พี่ผัดไทยก่อนเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
พี่ขาถ้าพี่ยกของหนักอย่างนี้ มันไม่ต่างอะไรกับคนที่กำลังฮิตไปเล่นกล้ามกันนะคะพี่ต้องมีกล้ามแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่าพี่ยกผิดท่าลองหาวิธียกให้ถูกท่าพี่เสียเวลานิดเดียว
หมอเขาก็บอกผมอยู่เขาก่อนจะยกต้องย่อลงก่อน
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่เชื่อหมอ
ไอ้ผมบางครั้งมัน
รีบ
มันจะหนักกว่าเราหรือเปล่า
ไม่
อ๋อมันใช้หลังเลย
ต้องเปลี่ยนท่ายกนะคะ
เป็นยังไงครับ
เพราะว่าถ้าพี่ยังยกแบบนี้เนี่ย อีกหน่อยพออายุมากกว่านี้พี่จะอดยกนะพี่บอกตัวเองไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นไปเปลี่ยนท่าซะนะพี่นะทำต่อไปพี่
ขอบคุณมากครับพี่ผัดไทยครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยพี่ผัดไทยก็พูดถูกนะ เพราะว่าคือมันด้วยความที่ยกของแล้วยกผิดท่ามาตลอดไงไปที่พี่ไฮครับ
ต่อเลยพอพูดถึงเรื่องร้องเพลงพี่ขาเมื่อสักครู่เนี้ยตอนแรกไม่ได้มองหน้าพี่เต็มๆมองผ่านๆเสียงแบบเสียงดีมาก
นุ่มเนาะ
เสียงฟังแล้วละมุนอ่ะพี่ฟังแล้วแบบ โอ้มันกลมกล่อมอ่ะก็ขอให้เป็นอย่างนี้มีกันและกันตลอดไปนะขอให้มีความสุข
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ มาที่พี่หนุ่มบ้างครับเป็นไงบ้างครับพี่หนุ่ม
ยาวิเศษของคนคู่นี้คือความรักจริงๆ
ครับ
คือไม่ว่าจะลำบากไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพยังไงเนี่ยเขาจับมือกันเวลาที่กอดกันเขามีความรักเราดูแล้วยังรู้สึกว่ามีความสุขแต่ผมแนะนำอยากให้สองคนนั่งคุยกันว่าเราควรจะต้องทำยังไงต่อไป 1. ไปปรึกษาหมอเรื่องการยกให้ดีขึ้นว่าจะยกยังไงให้มันถูกท่า 2 คือ เราสามารถทำอย่างอื่นได้ไหมคือมันต้องมีอาชีพอื่นรองรับ อนาคตสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยฮะคือ มันจะหนักขึ้นถ้าเรายังคงทำเหมือนเดิมลองไปคุยกันผมว่านี่แหละมันคือยาวิเศษแล้วอาจจะไม่ต้องทำงานหนักก็ได้ มันอาจจะไปต่อได้นะครับพี่ผมแนะนำแบบนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่เอก ข้ามไปฝั่งพี่เอกเลยครับเป็นยังไงบ้างครับพี่เอกครับ
คือ พูดถึงเรื่องการร้องเพลงก่อนนะ
ครับ
คือเราบอกว่าคนที่มาจากภาคอีสานเนี่ยแปลกนะพี่ยงคือเสียงอ่ะทำไมเสียงเพราะและเสียงดีเกือบจะเหมือนกันหมดทุกคนอ่ะ เดี๋ยวปล่อยมั่งก็ได้ที่รักปล่อยสิ นี่จะเอาฝั่งไหนกันแน่เอาตัวเนี่ยอยากได้ลูกเป็นงูเห่าก็เอาฝั่งโน้น อยากได้ลูกเหมือนงูเหลือมเอาฝั่งนี้ ต้องบอกว่า เรื่องของครอบครัวผมคิดว่านะครับ ไปวางแผนเปลี่ยนแผนชีวิตของตัวเองใหม่ว่าเราจะเอาสุขภาพร่างกายเราก่อนหรือจะเราคงจะต้องดำเนินตื้อมันกับอาชีพนี้ไปจนกว่าเราจะยกของไม่ไหวแต่ไงก็ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ มาที่น้องแก้มบุ๋มครับ เป็นไงบ้าง
อยากฝากพี่ชายว่าคอยดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองให้ดีค่ะสำหรับวันนี้ไม่ว่าพี่สองคนจะเข้ารอบหรือว่าไม่เข้ารอบเนี่ยแต่หนูเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยมีกำลังใจที่ดีแล้วก็มีความรักที่สวยงามค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแก้มบุ๋มครับ นี่ก็เป็น เรื่องราวความรักที่เขามักจะบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ฉันมีความทุกข์ ก็มัก จะมีเธออยู่เคียงข้างเสมอ และเมื่อใดก็ตามที่ฉันมีความสุข ก็ยังคงมีเธอคอยจับมือฉันมีความสุขไปด้วยกัน คือความหมายของคำว่ารักแท้นี่คือเรื่องราวของพี่ชัยและพี่วันครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ เชิญเลยครับ มาถึงเรื่องราวของนักสู้ชีวิตท่านที่สองนะครับชีวิตของเขาเขาพร้อมที่จะยอมเหนื่อยถึง2เท่าเพราะคำว่ารักคำเดียวเชิญชมครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายมิตรชัยนามสกุลเมืองโคตรอายุ39 ปีอยู่จังหวัดมุกดาหารเป็นชาวนาที่หน้าตาดีและสู้ชีวิตครับเขาว่ามา ตัวผมนะครับจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะรัฐศาสตร์เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบางประกอบ9อินเตอร์เนชั่นแนลแผนกเภสัชกรรม แต่เดี๋ยวนี้ ผมมาเป็นชาวนาแล้วครับ สมัย 10 ปีที่แล้วตอนนั้นก็เรียนหนังสืออยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคนนี้แหละครับก็คบหาดูใจกันพอเรียนหนังสือจบแล้วก็ทำงานก่อนผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบางประกอบ9อินเตอร์เนชั่นแนลส่วนแฟนทำงานอยู่ที่สำนักงานบัญชีอยู่แถวบางบอนเสร็จแล้วก็ตกลงบางใจว่าเรารักกันแล้วนะอยากจะมีครอบครัวด้วยกันอยากจะมีลูกด้วยกันแล้วนะก็เลยตกลงแต่งงานกันหลังจากแต่งงานและทำงานอยู่กรุงเทพประมาณ5 ปี ก็ทราบข่าวว่าพ่อตาแม่ยาย มีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงทำนาไม่ไหวแล้ว ก็เลยคุยกับแฟนว่าเรามาช่วยพ่อตาแม่ยายทำนาดีกว่าไหม
อาการของแกก็จะมีมือสั่นนะคะมีชักบ้างมือสั่นบ้าง แล้วก็ปวดตามข้อค่ะเหมือนพาร์กินสันน่ะจะสั่นแบบนี้ค่ะเวลาทำงานแม่ปวดเมื่อย
เจ็บ ข้อเข่าค่ะ
ถึงจะป่วยก็ต้องทำงานต่อเพราะว่าไม่มีใครทำค่ะ
สมัยก่อนนะครับเชื่อไหมครับท่านผู้ชมผมทำนาไม่เป็นเลยแต่ตอนนี้ผมทำนาเก่งแล้วเพราะได้คนนี้เลยครับเป็นทั้งพ่อตาเป็นทั้ง คุณครูที่สอนวิชาทำนาให้ผมทุกวันนี้เชี่ยวมากเลยเชี่ยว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 แบบ professional สาเหตุที่ผมเขียนจดหมายมาในการจันทร์พันดาว เพราะว่าติดหนี้อยู่แสนกว่าบาท จากการทำนาใช้มาเรื่อยๆใช้หนี้ยังไงก็ใช้ไม่หมด ก็เห็นรายการจันทร์พันดาวนี่นะครับที่จะช่วยผมได้ ซื้อ
ขอต้อนรับคุณมิตรชัยเมืองโคตรและภรรยาหมายเลข 44 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีทั้งสองัท่านนะครับโอ้โหหล่อมากเลยนะครับพี่มิตรชัยมีชื่อเล่นไหมครับ
บ มีครับชื่อมิตรครับ
ชื่อพี่มิตรนะครับภรรยาล่ะครับชื่ออะไรครับ
ครับ
ฟ้าค่ะ
ชื่อพี่ฟ้านะครับเดี๋ยวถามเรื่องความรักดีกว่าครับอยู่ด้วยกันกี่ปีละ
ค่ะ อยู่ด้วยกันตอนนี้11ปีค่ะ
11 ปีนี่เท่ากับพี่ชัยกับพี่วันเลยนะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
11 ปีแต่เห็นบอกว่ารู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ค่ะ
คบกันเริ่มคบกันนะฮะตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่มิตร
ก็จริงๆแล้วเป็นคนหมู่บ้านใกล้กันครับห่างกันประมาณ2 กิโล
ครับ
ครับช่วงที่ เรียนหนังสือเขาก็ จะปั่นจักรยานเนาะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นมอไซค์ยังไม่มีปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านผมแต่ก็ไม่เคยคุยกัน
ครับ ครับ ตอนเห็นตอนนั้นพี่มิตรอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะเรียนอยู่ประมาณม.3
โอ้โห
อยู่ม.3
นี่แสดงว่าตอนนั้นยังเด็กๆกันอยู่เลย
ค่ะ
ใช่
วัยรุ่นกันอยู่แต่จนกระทั่งว่าเริ่มมาทำความรู้จักกันตอน
ตอนนั้นก็เป็นลูกศิษย์วัดเนาะอยู่ในกรุงเทพ แล้วทีนี้ นี่ก็
ไปทำบุญค่ะ
มา ทำบุญ
ไปทำบุญที่วัด
มาทำบุญที่วัด
วัดอะไรที่ไปเจอ
วัดสะเกศค่ะ
โอ้วัดสะเกศ
ได้ครับ
แล้วก็ เห็นเขาอะค่ะประทับใจเห็นเขา นั่งล้างชามอะค่ะที่วัดเป็นศิษย์วัดค่ะ
มันหล่อตรงไหนอยากรู้จังเลยตอนนั้นคือหล่อตรงไหนคนล้างจานล้างบาตรเนี่ยคือ
รู้สึกอบอุ่นนะคะแล้วเราตอนนั้นมองปุ๊บเราก็เห็นแล้วรู้สึกเลยว่า
เป็นไง ใช่เล
ใช่ เลย
ย
ตอนนั้นคือใช่เลย แต่ผมว่าพี่มิตรยังไม่รู้ตัว
ยังครับ
เริ่มรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าเริ่มมาคุยกันยังไง
ก็ถามว่าคนนี้เป็นใครอะไรไงประมาณนี้แล้วก็ถามญาติที่มาด้วยกันเขาบอกอ๋อคนนี้ไงที่อยู่ชื่อฟ้านะที่อยู่บ้านใกล้กัน ที่อยู่ที่เคยเรียนอยู่
มุกดาหาร
มุกดาหารนะคนนี้แหละ ก็เลยอ๋อก็เลย ทำความรู้จักกันตอนนั้นไม่มีโทรศัพท์
ก็
แล้วติดต่อกันยังไง
จะไปทำบุญที่วัด
ครับมาก็เจอกัน
ไปบ่อยไปบ่อย
<laughs> บ่อยๆค่ะ
อ๋อไปบ่อยทำบุญที่วัดเริ่มติดต่อกันเป็นไงชอบพอกันตอนไหน
เดี๋ยว
ก็หลังจากที่เราได้คุยได้พูดคุยกันถามข่าวก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความกตัญญูคือรักพ่อรักแม่ผมก็เอ๊ะคนนี้
ครับ
เอ๊ะทำไมเขาน่าจะโอเคแล้วน่าจะใช่แล้ว น่าจะใช่แล้ว
น่าจะใช่เลยแค่รู้ว่าเขารักพ่อรักแม่
ใช่ครับแต่หน้าตาไม่ได้สวยนะไม่ได้อยู่ในสเปคผมเลยนะ ใช่ครับ <laughs> คือไม่ได้บอกว่าหน้าตาสวยเลยนะฮะ
นี่ พี่ฟ้าไม่มีผลเลยแล้วเพราะตอนนี้เขาตกเป็นของเราแล้วเพราะนี้ไม่เกี่ยวแล้วพี่มิตรเขาดียังไงในสายตาของพี่ฟ้า
ทุกอย่างเลย ดูแลพ่อเราแม่เรา ดูแลครอบครัวค่ะทำให้ทุกอย่างเลย
คือไม่ได้รักพี่ฟ้าอย่างเดียวรักครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะใช่ก็มีบ่นบ้างแต่ไม่เคยแบบ ไม่ได้ท้อให้เห็นนะคะ เราก็ให้กำลังใจ
รักเขามากกว่าเดิมไหมครับ
รักค่ะ รักมากถึงขั้นกราบเท้าเขานะคะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วบอกเขาว่าอะไรครับ
ก็ขอบคุณที่ดูแลครอบครัวเรา
ครับ
เป็นผู้ชายคนที่สองที่เรากล้ากราบเท้านะคะ
พูดใจ วันนี้คุณพ่อมาด้วย
ค่ะ
ขออนุญาตพูดคุยกับคุณพ่อคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อครับ วันนี้ ลูกเขยของเราคนนี้มาสู้เพื่อครอบครัวคุณพ่อมีอะไรอยากจะให้พรเขาไหมครับก่อนที่เขาจะร้องเพลง
ตั้งใจร้องเพลงให้ม่วน
สาธุ
ให้ มีความสุขความเจริญในครอบครัวเนี่ย
ครับ
ดูแลลูกหลานพ่อแม่
ครับ
พี่น้องให้อยู่ดีมีแห้ง เย็นเป็นสุขสมความปรารถนาทุกประการ
ขอบพระคุณมากครับคุณพ่อครับ คุณพ่อน่ารักมาก คุณพ่อน่ารักมากเลย ถ้าได้เงิน1 ล้านบาทไป ความตั้งใจของพี่มิตรคือ
ก็จะเอาไปใช้หนี้ธกส.ที่เกิดจากการทำนาครับ
ครับ
ก็ไปใช้หนี้ให้หมด
ตอนนี้เป็นหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ก็แสนกว่าบาทครับตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่ใช่ครับ
แสนกว่าบาท ไม่ใช่หนี้ที่เกิดจากตัวเราเองด้วย
ครับ
แต่ทำไมเราต้องมาใช้ครับ
เพราะว่ามันคือหน้าที่ที่ผมต้องทำ และผมยินดีที่จะทำด้วย
มันคือหน้าที่
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่มิตรและพี่ฟ้าได้นะครับด้วยการพิมพ์หมายเลข 44 ครับแล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับจะร้องเพลงอะไรครับ
ขอคนรู้ใจครับ
ขอคนรู้ใจเป็นกำลังใจให้ครับเชิญครับ
ขอกำลังใจด้วยนะครับ กลับบ้านเย็นนี้อยากมีคนซับเหงื่อให้ ถามว่าเหนื่อยไหม เตรียมน้ำเย็นๆคอยทา เอียงแก้มให้หอมยอมใจให้ลืมปัญหา เปลี่ยนห้องที่เคยไร้ค่าให้น่าอยู่และดูสดใส เหนื่อยกายใจท้ออยากมียิ้มรอตรงหน้า สุขตอนหลับตาตื่นมามีคนเคียงใกล้ อยากฟังคำหวานเติมความเบิกบานให้ใจ แค่นี้ก็คงทำให้ หัวใจฟื้นจากความลา นี่กลับบ้านมา มองเห็นแต่หน้าทีวีเปิดฟังดนตรี ก็มีแต่โฆษณา อาศัยความเพลียกล่อมนอนหลายปีผ่านมา วันนี้รู้ตัวเองว่า อยากมีผู้มาร่วมใจ กลับบ้านเย็นนี้คงมีแค่เงาเป็นเพื่อน ชีวิตก็เหมือนไม่มีทิศทางก้าวไป รบกับคำถามว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร กราบพระถ้าแม้นดลได้ ขอคนรู้ใจ สักคน
ช่วงนี้เราพักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาในรายการจันทร์พันดาวครับ
ฟ้า หาที่ไหนอ่ะ
วัดสะเกต
วัดสะเกต
ถ้าเจอแบบนี้อย่าลืมโทรมาบอกน้องนะ
แล้วคุณ เดี๋ยว